ร่วมเฮฮาโดย สีซุปเปอร์ชิลไทเทเนียมจาก TOA พีเดียชัวคอมพลีท
ไปทำไมอย่ามัวจะทุกข์
Honda Brio
ใจอย่ามัวจะคิด ว่า
ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ดีเท่าไรพูดมาสักคำจะทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการจะตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ดีเท่าไรถ้าลองบอกมาจะเดินไปให้ไกล
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมบริจาคช่วยน้ำท่วมกันหน่อยนะครับขอบุญกุศลชาตินี้นะครับส่งถึงชาติหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยเทวดาคุ้มครอง
นี่ติ๊ด คนก็จะไม่บริจาคคนไหนนี่แหละ
ติ๊ดก็อยากช่วยเฉยๆเอง มันเลย
โซ่หยุดร้องทำไมล่ะก็ได้เรียกคนเร็วๆสิพี่จะได้เต้นเซ็กซี่วอช อ๋อ
พี่สองคนเป็นอะไรกันเนี่ย
เซ็กซี่วอชไงวอชอ้าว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 
เห็นไหมแค่เราเต้นกันแค่สองคนนี่มีคนมาบริจาคเต็มตรงนี้เลยค่ะ
หยุดทำอย่างนี้เถอะขอร้องนะ
ร้อยเดียว ดูดิเต้นแป๊บเดียวได้ตั้ง100เต้นต่อดีกว่า
เต้นต่อเซ็กซี่วอชเซ็กซี่วอชเข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่พวกพี่ ก็นาเดินออกไปจากเวทีของโซ่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
น้องโซ่ครับน้องโซ่อย่าโทษคนอื่นสิครับบางทีคนแถวนี้อาจจะไม่ชอบเพลงร็อกเขาอาจจะอยากฟังเพลงแนวอื่นก็ได้
คันหูไม่รู้เป็นอะไร คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ใช่แนวนี้
แล้วแนวไหนอะ
แนวนี้
เปรียบกับเป็นค่าคอนไม้ ต่อให้เรามากแค่ไหน ผูกพัง พึ่งพอก็ได้ไม่นาน ขอมือคนตายหน่อย ก็ยังไม่ตายแต่กำลังจะไปตายยกมือขึ้น
นี่พี่
อะไร
นี่มันคอนเสิร์ตบล็อกการกุศลพี่มาเพลงแนวนี้ได้ไงเนี่ย
เอาก็ดนตรีเป็นสากลไม่ใช่เหรอแล้วพี่จะร้องเพลงตายไม่ได้หรือยังไงใจพ่อแม่พี่น้อง
ไม่แล้ว
เนี่ยกระแสตอบรับดีขนาดนี้นะชั่วโมงนี้มันต้องเพลงใต้เพื่อชีวิตเท่านั้นเอาพี่ร้องต่อเลย
ไอ้น้องแร่ตรงที่หัวใจ มีความจริงใจ
นี่มันเวทีของโซ่พวกพี่ไม่มีสิทธิ์มาตายเฮ้ย
เฮ้ย
มาร้องเพลงใต้
อ้าวเพลงใต้ก็ร้องไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคงต้องเปลี่ยนแนว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเพลงอะไร ว่าคนฟังแล้วไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ทำไมใครเอามันเข้ามาไว้
นี่พวกพี่ติดอีกคนหนึ่ง ถ้าพวกพี่จะร้องเวทีเดียวกับซ้อก็มาร้องเพลงแนวเดียวกันไม่งั้นไปที่อื่นเลย
ไปที่อื่นก็ได้เฮ้ยที่อื่น
ที่อื่นก็ได้วะบางคนเรียกมันว่าเรเก้ บางคนเรียกมันว่าสกา กระโดด
บอกว่าที่อื่นไง
เอาน้องโซ่ครับ ตรงนู้นเนี่ยเวทีน้องโซ่ตรงนี้เวทีของพี่เพราะฉะนั้นพี่ก็จะร้องบางคนเรียกมันว่าเรเก้ เรียกมันว่า
พวกพี่ตั้งใจจะมาป่วนซ่อใช่ไหม ได้พี่น้องขาล็อกไม่ยกหัวกระโซ่เลยแล้วไม่ลองบอกได้
เห็นไหมนี่ดูชาวบ้านเนี่ยเขาไปกันหมดแล้ว
มีปัญหาอะไรเนี่ย
พวกเราอ่ะมาช่วยกันหาเงินบริจาคไม่ใช่หรอต้องร่วมมือร่วมใจกันสิทำไมทำตัวแข่งแย่งกันแบบนี้ล่ะ
ใช่
ก็ซ่อจัดคอนเสิร์ตร็อกการกุศลน่ะถ้ามีใครอยากจะร้องเพลงแนวร็อกอ่ะซ่อก็ยินดีอยู่แล้วอ่ะ
ก็แต่ร็อกมันไม่ใช่อ่ะในหัวใจมันเรียกร้องสกา
ตัวที่สุด งานการกุศลคือทำเพื่อคนอื่นไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองแล้วเนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยคือทำเพื่อตัวเองหรือเพื่อใครกันแน่ฮะ
เพื่อไอ้สามคนนั่นไง
วิเวกวังเวงสงบ
ก็เห็นมันยังคิดอะไรไม่ออก
ก็เลยช่วยมัน รับเงินมันมาด้วย
เดี๋ยวว่าคิด คิดออกแล้ว ว่าเราต้องระดมทุนด้วยวิธีการที่ดีนั่นก็คือเราสามคนบวชเป็นพระดีไหม
จริงด้วย เราจะโกนหัวห่มผ้าเหลืองเดินถือบาตรแล้วคนที่มาบริจาคเนี่ยนะก็จะคิดว่าเราเป็นพระจริงๆ
นี่
ทำอะไรอะนะ อย่าให้นรกกินกบาล คิดให้ดีให้มีศีลธรรมบ้าง หรือว่าพี่คิดได้อะ
ได้โอ้ก็ไม่ใช่เบสิครับ เฮ้ นี่ คิดอะไรก็ได้ที่ไม่แพ้เขาอะ เวงไม่อยากไปขี้ข้าในซอยนี้สัก10 วันนะครับ เวงกลัวครับ
กลัวเหมือนกันแหละ
พี่ครับให้พวกเราเนี่ยช่วยคิดให้ไหม
โอ้ยดีสิพระอาทิตย์
พวกพี่ไม่ต้องทำอะไรกันมากเลยค่ะแค่ไปนั่งเฉยๆ
จริงเหรอแก้ว
เชิญ
ไปเลยแก้วไปเลยครับ
นั่งประจำที่กันเลยนะคะ
พี่ครับขออย่างหนึ่งได้ไหมอะไรขอ music เฮ้ย
เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามา ใครเคยมีปัญหากัน3คนนี้นะคะมาช่วยกันบริจาคน้ำท่วมเลยค่ะลูกละบาทเท่านั้นค่ะ
ลูกละบาทครับ
ลูกละบาทนะคะ
เอาเลยเอาเลยพี่อ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่พวกเราทำอะไรผิดเนี่ย
โทษฐานที่พี่ยุแยงให้พี่นัทกับพี่หัดไปป่วนการระดมทุนของซ่อไงงานการกุศลน่ะพวกพี่ยังตุกติกกันได้เลย
จำไว้การเสียสละคือการทำเพื่อคนอื่นไม่ใช่เพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าดิ้นเสียสละกันหน่อยนะคะ เชิญค่ะ
ใช่
บอกแล้วทำไมพี่เห็นไหมเนี่ยเขาสาวสองเลยไหมแบ่งอยู่ด้วยโอ้ย
สุดยอดเลย
ไม่
ได้เงินระดมทุนกี่บาทเหรอบอกกันบ้างดิ
ทั้งหมดได้
เราจะไม่บอกตัวเลขจนกว่าจะถึงเวลาตัดสินเอาไว้รอลุ้นทีเดียวนะคะพี่ต้นข้าว
หรือว่าจะให้จุ๊บๆก่อนแล้วจะบอกว่าได้เงินเท่าไหร่
ไอ้ติ๊ดฉันเป็นพี่สาวกันนะแกบอกฉันมาเลยได้เท่าไหร่
พี่คงรู้สึกทรมานมากใช่ไหมที่พี่ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละที่ผมต้องการให้พี่เป็น <laughs> เฮ้ยพวกเราไปหาเงินระดมทุนกันดีกว่า Let's go หลบไปพี่ หลบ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  พ่อแม่พี่น้อง
อย่ามาถามของเราบ้างก็แล้วกัน
นี่ต้นข้าวคนอื่นเขาระดมทุนกันไปถึงไหนแล้วอะเมื่อไหร่เธอจะทำอะไรสักทีอะ
อ้าวเธอก็ช่วยฉันคิดสิก็เธอบอกฉันนี่ว่าจะร่วมด้วยช่วยกันกับฉันน่ะ
คือ
อะไร นี่เธอเป็นอะไร นี่อย่าบอกนะว่าเธอจะทิ้งฉันแล้วก็ไปร่วมมือคนอื่นอ่ะเธอรับปากฉันแล้วนะ
โถต้นข้าวก็ นี่มันเป็นงานการกุศลน่ะฉันก็ไม่อยากปฏิเสธนะคือแต่พระอาทิตย์เขาก็มาร่วมกับเราด้วยนะ
เดี๋ยว เธอไปช่วยใครนะ
เล่นลิเกระดมทุน ยังไงก็สู้เปิดคอนเสิร์ตอย่างเราไม่ได้หรอก
เอามาเฮฮาหน้าซอย